สวัสดีครับ พบกันอีกแล้ววันนี้กับ Morex นะครับผม วันนี้ผมมาทำอะไร วันนี้ผมลองมาเตรียม การทำแผนเนาะ ที่จะแกล้งคนอื่น โดยการที่ผมจะแบบ โบกอันนี้ผมอยากรู้เหมือนกันว่าตอนเนี้ย โบกมันจะนานไหมคือเดี๋ยว ต้องเริ่มก่อนนะ คือผมอะ ไปทำเซตอินมาเว้ย นี่คือเซตอินผม แล้วเซตอินผมเนี่ยดู status หลังว่ามัน114นะแต่ผมจะ test ดูว่าถ้าผมโบก monster เป็นเซตชาเนี่ยมันจะใช้ระยะเวลาโบก กี่วิเนาะ เราแบบไม่ได้ละเอียดมากแต่แบบแค่เราแบบดูด้วยตาเปล่าแล้วกันเดี๋ยวผมเริ่มโบกเลย 2 3โอ้ยนานเหมือนกันนะ ประมาณ10วิเนาะ เดี๋ยวเรามาต่อนี่กันเดี๋ยวเราจำไว้ก่อนนะว่า10วินะ เดี๋ยวผมจะใส่เซตอินปุ๊บ แล้วผมจะรีสเตย์ เป็นอินตันแล้วก็ อาจจะเป็นเอจิกับชาเนี่ยแต่ผมจะไป แกง คนในบอสเนาะพวกกระต่ายทั้งหลายที่แบบ พอแบบบอสจะตายก็โบกกัน เดี๋ยวจะไปโบกแซงมันว่าแบบ แกล้ง ก็เดี๋ยวจะเปิดดูว่าผมก็แนะนำ เซตตัวเองก่อนนะว่าผมใช้เซตอะไรบ้างนะกระต่ายผม ก็จริงๆอ่ะก่อนหน้านี้ผมเล่นแบบออสเตย์เนาะแต่นี่แบบผมมี skill มา นี่ผมซื้อมาอย่างละ2ขวดเดี๋ยวผมไปลง arena ต่อว่าเดี๋ยวก็รีกลับเป็นออสเตย์ นี่ลงมาเอาบวกเป็นอัพแบบนี้เนาะผมก็จะมีซับวิงกับซับกา กระโดด นี่ก็ก้อนขั้น2ครับแต่ว่ากดนี้ขั้น1แล้วก็นี่จะเป็นนะครับ มันจะจบอยู่ที่เนี่ย shooting area 2บวก2เนาะ สาย C ก็ขำๆครับบวกโกเลมมาด้วยเดี๋ยวมา test กันว่าบวกโกเลมเป็นยังไง แล้วก็ extra walken นะครับมาเดี๋ยวมาบวกกันอีกรอบเมื่อกี้10วิเนาะ มาเริ่มเลย อุ้ย เร็วขึ้นเยอะนะ รู้สึกว่าเร็วขึ้นนะ เร็วขึ้นนะเร็วขึ้นนะโอเคโอเคเดี๋ยวเราไปรีสเตย์กัน จริงแบบผมแค่แบบอยากได้ความรู้สึกว่า ที่ถ้าแบบ ไปเป็นแบบกระต่ายบวกไวบวกเร็วเงี้ยมันจะเป็นยังไงวะ เราจะไปลงบอสมินนี่ เนเมซิสใช่ป่ะ อ่ะ ก็รีสเตย์ครับ กินตัดเลยไม่มีอะไรมาก ยาวๆเลย ดู MP อยู่นะตอนเนี้ย MP ผมแบบจะ700ละ เอาดี ยาวเลย โอเค MP ผมอยู่ที่800เนาะ แล้วผมจะไปลง AGI แล้วกัน ฟืบ อ่ะใช้มาโคกดไปเลย จะวิ่ง 7.7 นะ โอเค ยา2คนนี้ผมเก็บไว้ในคลังก่อน เดี๋ยวผมก็รีกลับหลังจากอัดคลิปนี้เสร็จเนาะ ก็คือแบบ มันเกมมันไม่มีอะไรทำจริงๆทุกคน มันแบบ น่าเบื่อแหละ ผมจะไป test บวกแครอทกัน แล้วผมจะ เริ่ม ไปแกล้งคนในการบุกบอสเนาะ คลิปนี้ก็คงจะแบบ ไม่ได้ ตัดต่ออะไรเยอะนะแบบ นี่แหละ จะมาดูกันว่า เรา test แต่ละ skill กันวะแบบเนี้ย เออเจ๋งดีว่ะเออดี ไม่ต้อง มา test โบกัน ก็อยู่ในค่อนข้างไวนะ โอ้โหแบบ ไวมาก 3 วิ 3 วิถ้าผมบวก1อ่ะ นี่ยังไม่มีเบสเนาะ เออ เราลอง test บวก1อ่ะ ดูกันทุกคน 3 4 ไม่ต่างกันเท่าไหร่เนาะ แต่ผมว่า มัน รุนแรงมากกับการที่แบบบวกไวได้ขนาดนี้ ไป test บอสกันเลยดีกว่า ผมมีเซตชานะทุกคน ชา เซตวิท แล้วก็ เซตเอจีเนาะ เซตอินนี่จริงๆ คือไม่จำเป็นก็ไม่ต้องทำก็ได้ ผมแบบ ทำแบบเนี่ย ผมหาของอะไรเองก็แบบ งบทำก็ไม่กี่ตังค์ แล้วก็ไหนๆก็แบบ เพื่อนๆให้ของมาอีก ผมก็เลยทำแบบแค่อาวุธกับ ชุดนะครับ หมวกแหวนเปปเปอร์ได้มา หมวกผมสโนว์แมนมันเล็บแชมป์บวกได้17 ประมาณ <coughs> น่าจะมีคนไหมเนี่ย จอยไปไม่มีที่ว่างเลยครับ ผมต้องขี่เองนั่นแหละ โอ้ยสวยงาม ดีเลย ไปเลยครับ กระต่ายแค่คนหนึ่ง ผมจะแบบจับตากระต่ายก่อนนะ ถ้าเขาโบกผมจะโบกแซงเลย <laughs> หาอะไรทำ ตลกตลก
ก็คลิปนี้ผมถ่ายมาค่อนข้างนานมากเดี๋ยวผมจะต้องตัดออกไปเยอะพอสมควรเลยแหละ แล้วก็เกมที่แล้วก็ fail ด้วยไม่มีตัวละครที่แบบสามารถฆ่าให้หัวมันแตกได้ เอาละทุกคนมาเริ่ม อ่ะเรา save ตัวเองก่อน ลิงต้องการ SP นะทุกคนจำไว้ด้วยเขา summon soul ไม่ได้ถ้าเขาไม่มี SP อ่ะ นี่เราต้องรู้แบบจริงๆเล่นกระต่ายมันเล่นง่ายแค่เราต้องรู้ใจเขาว่าเขาต้องการอะไร นะแบบกิ้งก่า ไม่มีอะไรมากกิ้งก่าต้องการเลือด เพื่อที่จะ ยิงแบบ damage ม่วงแรงขึ้นเพราะเขาใช้ธนูสิบสัตว์
นี่หัวจะแตกแล้ว เอาละ บวกแซงกันนะทุกคน ซึ่งได้ นี่มาโอ้ย มันแซงจริงๆทุกคนผมปล่อยเขาบวกได้สักระยะหนึ่งเลยเมื่อกี้ เพราะว่าตรงไหนอ่ะ สิ่งที่ผมได้ก็คือบนหนึ่ง แร่ตกปะเนี่ย ก็ จริงๆแล้วมันมีแค่นี้จริงๆทุกคน ผมรี skill รีสเตย์มาแค่แบบ อยากรู้ เดี๋ยวนะ ไม่มีใครออนนะ จากเซตอิน เดี๋ยวมาสรุปกัน ก็คือ จริงๆแล้วแบบจำเป็นไหมก็ ถามว่าความจำเป็นเต็ม10อะผมให้3 มันไม่จำเป็นขนาดนั้นอะแบบ อารมณ์แบบจะประมาณแบบขี่เนี่ยไลท์หลอดอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ ถ้าสายลีน่าก็จะอาจจะมีบ้างบางจังหวะที่แบบได้ใช้เนาะกดธง 77 MP 800นะทุกคน บวกอยู่ประมาณ3วิเนาะ 3-5 วิผมว่ามันค่อนข้างที่จะแบบ ไวมากเพราะแบบเมื่อกี้ถ้าดูไม่ดีก็คือแซงเลยนะแบบ เราปล่อยเขาโบกอยู่สักระยะนึงเลยอะ แล้วก็โบกแซงเข้าไป แล้วเราก็ได้ ซีดมา ก็ คลิปผมว่าน่าจะจบปะหรือว่าไปสักรอบปะ <laughs> ผมไม่รู้เขาจะมาไม่มานะเพราะว่าผมไปขี่เนาะตามมาแล้วกัน <coughs> ก็เหมือนจะปิดคลิปนะ มันแบบคาใจเฉยว่าถ้าอินเราเยอะเราจะโบกไวหรือเปล่าคือจริงๆผมอยากให้มันโบกไลท์หลอดด้วยซ้ำอะ ถ้ามันไลท์หลอดได้คือแบบว้ายเป็นอะไรที่ปังแบบมากสำหรับสาย PVE เนาะ <laughs> ลองโบก เขาจะโบกตอนไหน ผมเสร็จก่อนนะทุกคน <laughs> ผมปิดคลิปก่อนแล้วกัน ก็ ขอบคุณทุกคนที่ ดูแล้วก็ติดตามนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็อยากให้ทำคอนเทนต์อะไรขำๆก็บอกได้นะ ก็จบกระต่ายอินเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย